รู้แล้ว เปิดชื่อรายการรับไม้ต่อถกไม่เถียง หลังโบกมืออำลาค่ายกะทันหัน จากกรณีที่วงการข่าวโทรทัศน์ เกิดกระแสสะเทือนรับศักราชใหม่เมื่อรายการฮาร์ดทอล์กเรตติ้งอันดับหนึ่งอย่างถกไม่เถียงประกาศอำลาจอหน้าช่อง 7 HD อย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดตัวบ้านหลังใหม่ ขณะที่ฝั่งหมอชิตก็ขยับตัวทันที เตรียมส่งรายการใหม่ลงเสียบช่วงเวลาเดิม โดยไม่ปล่อยให้ผังว่าง กระแสข่าวการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวถูกจับตามาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา ก่อนจะชัดเจนในวันที่ 31 ธันวาคม 2568 เมื่อเพจเฟซบุ๊กรายการถกไม่เถียงและพิธีกรทิน โชคกมลกิจได้โพสต์ข้อความอำลาช่อง 7 HD ระบุว่าตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ช่องแห่งนี้เปรียบเหมือนบ้านที่อบอุ่น แต่ถึงเวลาที่ต้องก้าวออกไปเผชิญเส้นทางใหม่ พร้อมทิ้งท้ายความสำเร็จด้วยตำแหน่งรายการ Hard Talk Rating อันดับหนึ่ง ต่อมาในวันถัดมา เพจรายการได้ประกาศข่าวดีต้อนรับปีใหม่ยืนยันการย้ายไปร่วมงานกับช่องวัน 31 อย่างเป็นทางการ พร้อมย้ำว่าจะกลับมาครั้งนี้ เข้มข้นและดุเดือดยิ่งขึ้นกว่าเดิม สำหรับวันที่ 2 มกราคม 69 ช่อง 7 HD ก็ไม่ปล่อยให้ช่วงไพรม์ไทม์ให้ว่าง เปิดตัวรายการใหม่มีเรื่องต้องคุย ลงจอทันที แถมไม่มีช่วงพัก โดยจากภาพโปรโมทล่าสุดรายการมาในแนวคิดทุกปัญหาทุกความขัดแย้งมีทางจบเคลียร์ สำหรับรายการรายละเอียดออกอากาศมีเรื่องต้องคุย จะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางหน้าจอ 7 HD 17:20 ถึง 18 น.และรับชมต่อเนื่องแบบอันคัตทางออนไลน์ HD 7 HD New ตั้งแต่เวลา 18 น.ถึง 18:30 น.โดยจะประเดิมตอนแรกในวันที่ 5 มกราคม 2569 การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นับเป็นหมากสำคัญของสมรภูมิข่าวโทรทัศน์ช่วงเย็น ที่ต้องจับตาว่าถกไม่เถียงในบ้านหลังใหม่จะรักษาความร้อนแรงไว้ได้มากน้อยแค่ไหน ขณะเดียวกันน้องใหม่อย่างมีเรื่องต้องคุย จะสามารถครองใจและดึงฐานผู้ชมเดิมของ 7 HD ไว้ได้หรือไม่ คำตอบชัดเจนในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ